แซงคือนิสัยหลวงปู่ไม่ได้กลัวว่าใครจะไม่ไหว้ ก็บอกแล้วว่าไม่ได้อยู่ให้ใครไหว้ แต่ที่กลัวที่สุดคือไหว้ตัวเองไม่ได้ น่ารังเกียจที่สุด ดังนั้นไม่สนใจเราว่าใครจะคิดยังไงทำอะไรแบบไหนอย่างไรแต่สนใจว่าสิ่งที่เราทำให้ได้อะไรใครใครได้อะไรจากเรา ในเรื่องในกรณีของ ของไอ้ไอ้ดอกบัวคู่ ที่จริงเมื่อกี้ว่าจะปิดฝาโลงก็ยังสงสารอยู่ เพราะว่าดำเนินธุรกิจแบบไม่มีธรรมาภิบาลไม่รู้จักแยกแยะ อาศัยความกลัวเป็นต้นอะไร ความไม่อยากเป็นศัตรูกับใครความกลัวจะเจ๊งจะจนอะไร จะเสียหายธุรกิจจะเสีย แม้โจรก็ ก็ก็ละเลยเพิกเฉยไป ที่จริงแม่มันกับลูกมันพูดกันคนละอย่างนะ เออมันอยู่บ้านเดียวกันแต่พูดกันคนละเรื่อง เรื่องนั้นน่ะไอ้ที่เขามาให้สัมภาษณ์นะไม่ใช่เพราะหลวงปู่ไปจับยัดให้สัมภาษณ์เขารู้อยู่ว่ากำลังให้สัมภาษณ์ ไม่ใช่ไม่รู้เขารู้ ก็บอกเขาว่ากำลังให้สัมภาษณ์อยู่ เขาก็รู้อยู่หลวงปู่ก็ไม่ใช่อยู่คนเดียวพวกสื่อทั้งหลายก็นั่งอยู่แล้วก็นั่นเขาโทรมา อาจะคุยเอาอยากคุยก็คุยอยากคุยก็คุย ดังนั้นเมื่อสัมภาษณ์ไปแล้วก็อาจจะเป็นลูกๆเขาคงจะ ลำบากใจก็ไม่เป็นไร ก็ตอบฝาลงไปว่าดำเนินธุรกิจแบบไม่มีธรรมาภิบาล ไม่แยกแยะสถานการณ์สร้างวีรบุรุษ เรื่องยากที่สุดสร้างมิตรแท้ มันหาไม่ได้กับมิตรแท้ในวงการธุรกิจ ถ้าหากว่ากระทบผลประโยชน์ก็ไม่ใช่มิตรแท้ อ่ะใครจะถามอะไรบ้าง มีไหมไม่มีละ เอาไม่มีก็ไปพักอีกสักรอบแล้วเดี๋ยว มาปฏิบัติธรรมกันหน่อยที่จริงนี่เหนื่อยแล้วนะเนี่ยวันเนี้ย ผมอยากนอนแล้วนะ
นี่ใช้พลังงานไปเยอะ เขียนตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเนี่ยยันตีสอง กี่หน้านะฮะ ห้าหน้าถึงไหม ห้าแผ่น
ห้าหน้าไม่เท่าไหร่ที่มันต้องไปหารายละเอียดอีกหลายสิบเล่มก็อาศัยพระเขาช่วยหากว่าจะดึงเอากฎหมายมาตรานั้นเอาวินัยข้อนี้แล้วมันไม่ใช่รวมอยู่เล่มเดียวกันนี่จ๊ะ
หาข้อมูล
ก็พระเขาก็ช่วยกันหามาโทรให้หามันหลับหลับตื่นตื่นมันก็ต้องตะกายลุกขึ้นไปหามา แล้วยังก็ต้องมานั่งเรียบเรียงเขียนโอ้ย นี่ยังต้องดูนี่ข้อกฎหมายเขาอีกเนี่ย สองสายงานนี้จะได้ขึ้นศาลอีกแล้ว ที่จริงก็ไม่อยากจะทำแต่ถ้าไม่ทำมันก็ไม่เป็นต้นแบบ อีกหน่อยใครมาอ้างอรหันต์ก็ขายง่าย ซื้อง่ายขายคล่องก็ทำกันได้แล้วก็ทำกันมานานหลายรุ่นแล้ว ไอ้วงการกระบวนการโปรโมทอรหันต์เนี่ยมันมีเครือข่ายนะ อย่าเข้าใจว่ามันเกิดเองโดยธรรมชาติ มันมีเครือข่ายมีเจตนามีเป้าหมาย มีแผนการ เพราะว่าพอมันได้มาแล้วเนี่ยมันผลประโยชน์มหาศาล แล้วยิ่งไอ้ตัวอรหอยเองมันเละๆเนี่ยโอ้ยิ่งสบายเลย เพราะมันมัน control ง่ายไง มัน control ง่าย ก็เป็นไอ้หุ่นยนต์น่ะมันก็เอาตามนี้นะวันนี้เอาเท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยกูอยู่ข้างหลังกูเอาเท่านี้นะ มัน control ง่าย มันเหมือนกับมดที่ลากเอาเพลี้ยไปเลี้ยงยอดพริก แล้วก็ดูดน้ำเลี้ยง ประมาณนี้ขบวนการปั่นอรหันต์ ไอ้พวกปั่นนี่ก็เป็นมด อรหอยก็เป็นเพลี้ย ได้น้ำเลี้ยงมาจากยอดพริกมดมันก็ไปดูดเอาต่อ มันประมาณนั้นไม่งั้น มันไม่จบไม่สิ้นมันก็เลยต้องทำอะไรสักอย่างให้มันเป็นที่ประจักษ์ว่าอย่าบังอาจใช้ยี่ห้อนี้อีก จะไปใช้ยี่ห้ออะไรก็ไปเถอะ แต่อย่าไปใช้ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้มันสงวนไว้เฉพาะ บุคคลที่มีคุณวิเศษจริงๆไม่งั้นมันเสียหายเนี่ยไปดูการ์ตูนที่มันล้อดิ ใช่ไหม น่ารังเกียจมาก ผู้หญิงนั่งแอนปริ้นเงินออกมาจากอวัยวะอวัยวะเพศไอ้นั่นไอ้อรหอยเอาการ์ตูนภาพเอา อะไรไปลองเงิน ขนาดเอาคนขึ้นไปแขวนข้างบนเตะซ้ายเตะขวาเงินอยู่ในปากยังงัดออกมามันกำลังบอกว่าแม้เงินในปากผีอรหอยก็กิน ก็เอาออกมาอย่างนี้ ความหมาย เรื่องพวกนี้เนี่ยมันน่าอายไปทั่วโลกเขาที่สำคัญมันบอกว่าพระไทย ฟังภาษาอังกฤษไม่ออกนะ มังจำได้แต่คำว่ามัง
มังกี้ครับ
มังไม่ใช่มังกี้มังกี้มันลิง แต่เห็นอาตมาโง่แล้วมาจับยัดใส่เลย เออเนียนจะเนียนจะ I know speak นะ มังมังอะไรมังไทยหรือมังอะไรมันพูด ฮะไทยมังเออบอกไทยมัง กูจำได้คำนี้แหละไทยมั้งไอหาก็พระไทยที่ว่า <laughs> พระไทยทำกิริยาแบบนี้ใส่หัวโกนหัวห่มเหลืองใส่จีวรใช้ได้แล้วหากินได้ไม่มีเลยจนยากจนไอ้คำเนี่ยสมัยก่อนนี่โคตรเงาบรรพบุรุษมันแม่มันยังต้องเช่าที่นาเขาทำกินเลย มาวันนี้บ้านสามไร่เต็มหมดอาคฤหาสน์หลังใหญ่มีรถเบนซ์ ห้าร้อยนั่งโอ้ยสบายเลย แม่กูนี่ยังนั่งขายน้ำอยู่นู่นเลยเนี่ย <laughs> ยังไม่ไปไหนเลยวันไหนถ้าไม่อาทิตย์ไหนไม่แสดงธรรมบ่อยที่พักนี้ไปปลูกป่าบ่อยกลับมาทีไรท่าน จนแล้วนะ <laughs> นี่ไม่มีแล้วนะแฟบแล้วทำไมอ่ะผมไม่ได้ขายน้ำมาท่านไม่ยอมแสดงธรรมสักที เป็นพันนั้นแหละ <laughs> ไม่ตื่นเต้นบอกเราต้องภูมิใจในความจนผู้ยิ่งใหญ่ ไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปเกรงใครไม่ขอใครกิน ใช้วิธีมีอะไรก็แลกกับเขาสบายใจ ไม่ได้ไปเรียอะไรขอเขามาฟรีๆนี่ทำน้ำอีกแล้วนะจ๊ะ น้ำอะไรนะ เออทำน้ำใจ มันแพงหรือถูกวะนะ แล้วห้าตลาดเท่าไหร่ เออน่าจะแพงมั้ง เดี๋ยววันข้างหน้าคงจะถูกลงแล้วลูกเพราะว่าเราใช้พลังงานถ้าไอ้ไอ้ข้างโรงงานข้างหลังมันทำเสร็จแล้วมันก็มีพลังงานโซลาร์เซลล์โซลาร์ฟาร์มพลังงานมันไม่ได้ตอนนี้ก็เราจ้างเขาทำมันก็คงจะแพง เราคิดแพง เพราะว่าเราต้องจ้างเขาก่อนเพื่อเอาอย. ก็เอาละพักแล้วลูกไม่ไหวกล่าวคำถวายทานขอบคุณเจริญธรรมท่านผู้รับชมรายการอุจฉาวิสัชนาคุณมนัสตั้งสุขผู้ดำเนินรายการที่มีวิธีเอาตัวรอดแบบเนียนมากๆอย่างน่ายกย่อง แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจและก็รับชมรายการนี้มาด้วยดีตลอดยาวนาน หลวงปู่ให้สัญญาว่า ชีวิตหลวงปู่จะไม่เป็น จะไม่หลอกใครจะไม่ตบัดสัตว์จะไม่ทรยศต่อความเชื่อความศรัทธา แล้วก็จะไม่ทำให้ใครรู้สึกเศร้าโศกเสียหายกับความศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนาถ้าเป็นอย่างนั้นและรู้สึกตัวว่าจะเป็น ไม่ต้องรอให้ดังอย่างนี้ กูไปเอง เพราะไม่ชอบที่จะเป็นต้นเหตุให้ใครเดือดเนื้อร้อนใจให้ทุกท่านรุ่งเรืองเจริญร่ำรวยมีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนปัญญาแจ่มใสเจริญธรรม
ขอทุกท่านกราบในความเมตตาขององค์ครูบาอาจารย์พร้อมกันค่ะกราบ กราบ กราบ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะนัดตัวเฮียเขาอีกที กำลังหาวิธีว่าจะนัดกันอย่างไรจะโดนไมค์กันคนละอัน ก็เดี๋ยวถึงเวลาแล้วจะบอกหน้าประมาณสักเดือนเก้า เดือนแปดเดือนเก้าเดือนนี้เดือนอะไร เดือนเจ็ด เข้าพรรษาแล้วอ่ะกลางกลางพรรษา ก็จะเอาสนามมวยมวยลุมพินีก็จะดูกระไรอยู่ไหม คนจะเยอะไหม เยอะไหม คาดการว่าสักประมาณเท่าไหร่ โทรไปหาหมอจุ๋ม ไอ้ชมรมกัลยาณธรรมเขาก็อ้างว่าเขา เขาไม่อยากเข้ามามีส่วนร่วมในการขัดแย้ง หลวงปู่ก็เลยด่าบอกทีมึงปั้นอรหันต์ขึ้นมาพวกมึงปั้นอรหันต์ขึ้นมามึงไม่สำนึกไม่ขอขอขอโทษประชาชนแล้วมึงตอนนี้มึงมา รู้สึกละอายตอนมีไม่อยากมีส่วนร่วม ก็มันก็ทำได้หวังดีก็เลยเอองั้นมึงก็ไปถอดเอาเทปอะไรต่ออะไรออกจาก โฆษณาซะ ออกจากสื่อของกัลยาณธรรมซะ จะได้ไม่มีผลกระทบไปด้วยเพราะคำว่าซ่องโจรเนี่ยมันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป อืมก็เออให้โอกาสมาเมตตา อ้าวว่านะโมสามจบเอาตบมือให้เกียรติคุณมนัสยัง
ค่ะขอทุกท่านกล่าวนโมสามจบพร้อมกันค่ะ นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมินาสการเรนะ
อิมินาสการเรนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้า
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
อิมินาสการเรนะ
อิมินาสการเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม
ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
อิมินาสการเรนะ
อิมินาสการเรนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปู
ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์
ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องไทยธรรม
เครื่องไทยธรรม
กับทั้งของสังฆทาน
กับทั้งของสังฆทาน
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งผ้าบังสุกุระจีวร
พร้อมทั้งผ้าบังสุกุระจีวร
ขอพระสงฆ์ทั้งหลาย
ขอพระสงฆ์ทั้งหลาย
โปรดจงรับ
โปรดจงรับ
ซึ่งสังฆทาน
ซึ่งสังฆทาน
และบริวารเหล่านี้
และบริวารเหล่านี้
พร้อมทั้งผ้าบังสุกุระจีวร
พร้อมทั้งผ้าบังสุกุระจีวร
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อให้สำเร็จประโยชน์
เพื่อให้สำเร็จประโยชน์
และความผาสุก
และความผาสุก
ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
แก่ตัวข้าพเจ้า
แก่ตัวข้าพเจ้า
แก่ครอบครัวข้าพเจ้า
แก่ครอบครัวข้าพเจ้า
แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สา ธุ
กราบ กราบ กราบ
สังฆทานและสิ่งของทั้งหลายที่ลูกหลานถวายหลวงปู่รับแล้วนะลูกยกให้เป็นสมบัติของวัดและมูลนิธิเพื่อใช้ในกิจกรรมสาธารณสงเคราะห์สาธารณประโยชน์ของท่านทั้งหลายอนุโมทนา ปัจจัยลาภทั้งหมดที่ลูกหลานถวายหลวงปู่รับแล้วยกให้เป็นสมบัติของวัดและพระศาสนา แบ่งเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งใช้เป็นกองทุนสำหรับ ต่อสู้คดีเรื่องกำจัดเสี้ยนหนามพระศาสนาอีกส่วนที่เหลือนอกนั้นก็ยกให้เป็นสมบัติของพระศาสนาขอท่านทั้งหลายอนุโมทนา ตั้งใจกรวดน้ำว่าตามระรับพรอีทัง โนยาตินัง โหนตุ สุขิตา โหนตุ ยาตโย ขอผลบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ขอญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า อันมีบิดาและมารดาทั้งหลาย ปู่ย่าตายายทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เปรตอสุรกายทั้งหลาย ผีสางนางไม้ทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย เจ้าทุ่งเจ้าท่าทั้งหลาย เจ้าป่าเจ้าเขาทั้งหลาย มิตรทั้งหลาย ศัตรูทั้งหลาย และท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย ที่ได้ให้อาหารและปัจจัยสี่แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลาย ทั่วสากลพิภพ และพญายมราช ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระธรณี พระคงคา พระเทิน พระพาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เวียนว่ายตายเกิด อยู่ในวัฏฏะสงสาร และณสถานที่แห่งนี้ ขอจงอนุโมทนา ในกุศลผลบุญนี้ อันพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำแล้วด้วยดี ในครั้งนี้ด้วยเทอญ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ ทุกๆพระองค์ ขอจงทรงพระเกษมสำราญ ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ขอผลบุญนี้ จงเป็นปัจจัย ส่งผลให้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เข้าถึง ซึ่งธรรมอันเลิศ สติอันเลิศ สมาธิอันเลิศ ทรัพย์อันเลิศ สุขภาพอันเลิศ อายุอันเลิศ ปัญญาอันประเสริฐ จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ในชาติปัจจุบันนี้เทอญ มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดให้ลูกหลานฟังก็คือว่าการที่ครูบาอาจารย์คนนี้ได้ทำสิ่ง สำหรับหลวงปู่แล้วถือว่าเป็นหน้าที่แต่พวกเราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ ทำหน้าที่ นี่ถือว่าเป็นปกติของพระสงฆ์ผู้รักษาอุดมการณ์และสืบทอดมรดกวินัยกรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า มันอาจจะดูแล้วอันตรายฝ่าฟันมีวิกฤตต้องเผชิญต่อความยากลำบากยุ่งยากในชีวิต หลายคนอาจจะพูดให้เข้าหูว่าอยู่เฉยๆสบายแล้วมาหาเรื่องใส่ตัวมือไปซุกหีบหรือไป ไปเดือดร้อนอะไร ถ้าพูดแบบนี้ก็ต้องถือว่าเราเห็นแก่ตัวเกินไป เรามีอัตตาสูงไปตัวตนเราใหญ่มากไปเลยไม่ใส่ใจความถูกผิดชอบธรรม เพราะคนทั้งโลกคิดแบบนี้มันจึงมีโจรเกลื่อนเมือง มันจึงมีคนผิดมากมายแม้ที่สุดเราเห็นคนข่มเหงกันต่อหน้าก็ถือว่าธุระไม่ใช่แล้วปล่อยให้มันตายไป อย่างนี้ก็ถือเรียกว่าไม่ใช่เลวแต่ชั่ว แล้วก็แล้งน้ำใจ หลวงปู่ไม่อยากทำตนให้เป็นต้นแบบของความแล้งน้ำใจให้ลูกหลานดู อยากทำตนให้เป็นผู้มีน้ำใจเป็นต้นแบบแห่งตำนานในการเสียสละ เพื่อวันหนึ่งข้างหน้าลูกหลานจะได้คุยได้พูดได้ว่าครูบาอาจารย์ของเราช่างเป็นที่เคารพศรัทธาเลื่อมใสอย่างจริงใจบริสุทธิ์ใจเพราะเป็นผู้ที่มากไปด้วยน้ำใจใสซื่อหรือมีอุดมการณ์อย่างซื่อตรงที่รักษาพระพุทธศาสนา เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยมีต้นแบบอันงดงาม เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องเดือดร้อนไม่ใช่เรื่องลำบากไม่ใช่เรื่องทุกข์ยาก แล้วก็ไม่ใช่เรื่องต้องหวั่นกลัวหรือหวาดเกรง ทำอย่างมีความสุขหลวงปู่มีความสุขที่ได้ทำถ้าไม่ทำที่จะเป็นทุกข์เพราะรู้ทั้งรู้ว่ามันเสียมันเน่ามันเหม็นมันเลวมันชั่ว แล้วเราทำเพิกเฉยอย่างนี้แสดงว่า เราแล้งน้ำใจ เราช่างไม่มีน้ำใจซะเลย ถ้าอย่างนี้พระศาสนาก็จะพึ่งใครได้ พระธรรมวินัยจะอยู่ได้อย่างไร ถ้าพระสงฆ์ผู้รักษาอุดมการณ์ไม่ซื่อตรง แล้ววันข้างหน้าจะมีมรดกตกทอดในทางธรรมส่งมอบให้ลูกหลานได้อย่างไรเพราะมันบิดเบี้ยวไปหมด มันเน่าไปหมดมันเละเทะไปหมด มันสกปรกโสโครกไปหมดแล้วมันเป็นที่ที่ไม่มั่นใจทั้งหมด งั้นหลวงปู่จะยอมให้เกิดอย่างนี้ไม่ได้ในชั่วชีวิตของตน ก็เลยพยายามทำมาตลอดชีวิต ขณะที่เป็นเจ้าคณะปกครองก็ทำเรื่องอย่างนี้มาตลอดชีวิตทำจนรู้สึกว่า เราเข็นเขาขึ้นคก ลงคกเข็นเขาลงคกไม่ใช่เข็นคกขึ้นเขา เพราะทำอยู่คนเดียวไง มันทำอยู่คนเดียวจนกระทั่งมีความรู้สึกว่าเราเข็นเขาลงคก อยู่ในอำนาจตำแหน่งหน้าที่มันจะทำยากงั้นก็ออกมาทำซะข้างนอก ไม่มีใครมา มาบงการมาชี้นำไม่งั้นก็เดี๋ยวจะมี คำสั่งด่วนมาจากเบื้องบนว่า ให้ยุติการสอบละเลยหรือไม่ก็เป็นโมฆะเหมือนอย่างที่เคยเคยมา แต่เรื่องพวกนั้นเขาไม่ได้กล้ามาสั่งหลวงปู่นะ เพราะว่าเขารู้อยู่ว่าใครก็สั่งหลวงปู่ให้ทำเรื่องเลวร้ายไม่ได้ แต่เขาก็ใช้วิธีบีบทางอื่นๆ ดังนั้นก็เมื่อหลุดพ้นออกมาจากทุกตำแหน่งมันก็เลยไม่รู้จะมาบีบยังไง คณะสงฆ์เวลานี้ถ้าพูดถึงเรื่องวัดอ้อน้อยนี่ลืมไปเลย อย่าไปพูดถึงมันเลย เดี๋ยวซวยเขาบอก อย่าไปพูดถึงมันเลยเดี๋ยวซวย ลืมไปเลย มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนประกาศขายวัดคณะสงฆ์ประชุมกันพูดขึ้นมาเจ้าคุณวัดไร่ขิงเขาก็ดีก็กตัญญูต้องใช้คำว่ากตัญญูเพราะสมัยก่อนเขาเดือดร้อนหลวงปู่ช่วยเขาไว้ ตอนนี้เขาเห็นว่าเราโดนรังแกเขาก็เลยออกมาปกป้องว่าเออเดี๋ยวผมก็จะขายวัดไร่ขิงด้วย เพราะโรงงานรอบๆวัดก็เยอะแยะมันสร้างความเดือดร้อนไม่เห็นเสียหายอะไรเพราะท่านไปช่วยเขาแล้วจะไปซ้ำเขาทำไม จบคณะสงฆ์ก็ต้องเงียบ งั้นก็ถือว่าต้อง ต้องขอบคุณที่เขาเป็นปากเป็นเสียงให้ในหมู่สงฆ์แต่หลวงปู่เฉยๆไม่ได้มีอะไรแต่เห็นว่าไอ้ไอ้ไอ้รถหรูเนี่ย หลวงปู่กำลังจะทำเรื่องที่สองเรื่องรถหรูเขาก็มีคำเตือนมาว่าไอ้คนที่เป็นเจ้าของรถหรูโดยเฉพาะไอ้พวกแพะเนี่ย มันมีมือปืนมีซุ้มมือปืนให้ระมัดระวังเพราะอิงอาศัยอำนาจนักการเมือง ระดับชาติ ก็ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องไม่ต้องกังวลหลวงปู่ไม่ได้มีความรั่นพรึงหวาดผวาสะดุ้ง แต่กลัวก็ไม่ทำ งั้นไม่ต้องห่วงแต่ทำเท่าที่สามารถทำได้ แต่ตอนนี้เอาเอาเรื่องไอ้หำวรนุชนี่ก่อน นะให้มันจบ อย่างเร็วจะได้ไม่ไม่พระศาสนาจะได้ไม่ด่างพร้อยมากไปเอาละขอบใจลูกหลานทุกคนลูกที่มาเป็นกำลังใจให้
ค่ะ
แล้วก็แอบให้กำลังใจอยู่ไกลมากไปก็เข้ามาใกล้ๆหน่อยก็ได้ <laughs> เออแล้วก็ตั้งใจรับพรลูก ภวะตุสัพพระมังคลังขอสัพพระมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเราเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ โดยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง สทาโสทิพระวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทิน โชคดีลูกธรรมรักษาทุกคนให้เดินทางโดยปลอดภัยกราบลาพระอรหังสัมมา
ค่ะหลวงปู่เจ้าค่ะคุณชวลิตบุญนุชจะขออนุญาตเป็นตัวแทนลูกหลานทุกท่านในการแสดงข้อคิดเห็นเจ้าค่ะ
ตามที่เห็นอะไร
นมัสการหลวงปู่ครับ พวกผมในฐานะลูกศิษย์เก่าและลูกศิษย์ทั้งหลายผมขอให้กำลังใจที่หลวงปู่ได้เป็นผู้บุกเบิกในเรื่องการปกป้องพระพุทธศาสนาและเรื่องนี้พวกเราทุกคนขอให้กำลังใจ ขอให้ทุกคน สาธุให้
ให้อย่างอื่นได้ไหมให้ กำลังใจนี่มันไม่เห็นน่ะ มึงมองตาตาแบ๊วๆมึงอยู่ไหนตัวอยู่ไหนปุ๊บ
ไม่ ไม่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 ใช่ถอยไปอยู่ไปตั้งหลักนั่นโยชน์นะครับอยู่มาด้วยกันนะครับ
ให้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 อย่างอื่นได้ไหมขอเปลี่ยนจากกำลังใจเป็นอย่างอื่นได้ไหม แต่แบบประมาณว่า
ก็คงคงจะให้ได้หลายๆเรื่องก็ให้มาเรื่อยๆครับในนี้ก็
เออ มะม่วงไม่เอานะ
ขอก็เรื่องนี้ขอให้เป็นเรื่องของหลวงปู่คนเดียวเป็นพระสงฆ์องค์เดียวไม่ใช่
โอ้โห กำลังใจมาก
ไม่
ขอบคุณมากกำลังขอบคุณมาก
ไม่ไม่ไม่ใช่ของฆราวาสนะเพราะว่า
เออใช่ใช่ครับใช่นี่ดูเหมือนให้กำลังใจมากเลยนะเนี่ย
ครับ
สรุปแล้วก็คือไม่เกี่ยวกับพวกมึงเลยใช่ไหม
ไม่ไม่เกี่ยวเพราะว่ามันนั่งหน้าสลอนอยู่หรอกครับ
เออ
ครับอันนั้นขอให้พวกเราสาธุให้หลวงให้กำลังใจหลวงปู่ด้วยครับ
เออของหลวงปู่คนเดียวเรื่องนี้ โอ้โหพูดพูดเหมือนดีเลยนะ อ่ะกราบลาพระลูก เดี๋ยวมึงรีบกลับไปดูข่าวเถอะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ
เมื่อกี้มีคำถามเรื่องเกี่ยวกับน้ำยาปรับธาตุเนี่ย คน ความดันต่ำเนี่ย ไม่ควรจะกินหรือถ้าจำเป็นต้องกินก็อย่ากินเยอะแต่ถ้าหากว่าจะต้องกินจริงๆก็ต้องกินคู่กับยาที่เขาจัดเป็นชุดชุดละห้าเม็ดน่ะ ถ้าอย่างนั้นน่ะ